ค่ะวันนี้นะคะเบียร์จะพามาดูรถคันนี้นะคะคันนี้เป็นรุ่น XLT นะคะ4ประตูนะคะสีน้ำเงินเลยราคาคันนี้อยู่ที่ 902,000 บาทนะคะเป็นสำหรับเกียร์ออโต้นะคะเดี๋ยวเบียร์จะพามาดูว่าวันนี้เราแต่งอะไรให้ลูกค้าบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเบียร์นะคะที่ปรึกษาการขายของ Ford New ERA สมุทรปราการค่ะเดี๋ยววันนี้เบียร์จะพามาชมรถนะคะเป็นรุ่น Ford Ranger XLT 4 ประตูนะคะเป็นคันสีน้ำเงินนะคะจะพามาชมว่าวันนี้รถคันนี้แต่งอะไรไปบ้างนะคะพร้อมจะส่งมอบให้ลูกค้าค่ะ ค่ะเริ่มจากด้านหน้าเลยนะคะจะเห็นได้ว่าด้านหน้านะคะเราแต่งชุด F150 ให้ลูกค้านะคะพร้อมกระจังหน้าแรปเตอร์นะคะตัดขอบสีน้ำเงินเลยค่ะ แล้วก็จะมีไฟตัว C นะคะ อย่างเห็นได้ชัดก็จะมีเป็นไฟหน้านะคะเราเปลี่ยนเป็นไฟหน้ามัดแต่งให้ลูกค้านะคะมีไฟหน้ามัดแต่ง3ขีดแล้วก็ไฟ daylight วงแหวนนะคะแล้วก็คันนี้เป็นตาสีน้ำเงินค่ะ เรามาดูด้านข้างกันบ้างนะคะดูเลยค่ะอันนี้จะมีเป็นคิ้วล้อนะคะคิ้วล้อซึ่งจะมาครบชุดกันกับชุด F150 นะคะ แล้วก็มาที่ล้อแม็กนะคะตัวนี้เป็นซีรีส์ยางอยู่ที่ 265/60 R18 นะคะเป็นล้อแม็ก ใบพัดนะคะขอบ 18 เลยสวยๆเลยแล้วก็มาพร้อมกับยางฮันคุกนะคะ อันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 2.2 นะคะ 6 สปีดเลยค่ะ แล้วก็มาดูด้านหลังกันนะคะลูกค้า อันนี้เราจะมีเป็นเบ้ารองมือให้นะคะเบ้ารองมือ Ranger เลยค่ะครอบมือให้เรียบร้อย มาพร้อมกันกับ roll bar เหล็กนะคะเป็น roll bar เหล็กของ Outlander นะคะ ซึ่งเป็นทรงแขนยาวแบบนี้เลยค่ะ มาดูด้านท้ายกันบ้างนะคะ ด้านท้ายค่ะ จะหล่อจะเท่ก็คือเราจะต้องเพิ่มเป็นไฟท้ายให้นะคะ เป็นไฟท้ายตัว C ค่ะ ลงดำให้เรียบร้อยเลยค่ะ แล้วมาที่กันชนหลังนะคะ กันชนเหล็กเราเป็นของยี่ห้อ Outlander ให้นะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ แล้วก็ ห่วงลากจูงค่ะ สีแดงเลย อันนี้ก็จะเป็นเบ้ารองมือปลายดาบนะคะ สวยๆ เราจะแต่งให้ครบชุดให้ลูกค้าเลยค่ะ สติกเกอร์เราก็จะเป็น ลายแรปเตอร์ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรถรุ่นนี้นะคะ ที่เบียร์พามาชมวันนี้นะคะ ที่เห็นแต่งเต็มจัดหนักจัดเต็มแบบนี้ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ส่วนตัวเบียร์ได้เลยนะคะ เป็นเบอร์ 061 นะคะ 591 6997 นะคะ หรือไม่เดี๋ยวเบียร์จะส่งเบอร์โทรไว้ด้านล่างนะคะ ช่องทางการติดต่อให้กับคุณลูกค้านะคะ ถ้าสนใจแบบนี้นะคะ หรือว่าแบบอื่นๆ ก็สามารถติดต่อที่เบียร์ได้เลยนะคะ เซลเบียร์นะคะ ที่ปรึกษาการขายของ Ford New ERA สมุทรปราการค่ะ สวัสดีค่ะ